สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำมือถือเรือธงของทาง Samsung นะครับผมที่เป็นมือสองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามือถือเรือธงมือสองของทาง Samsung นั้นน่ะจะมีรุ่นไหนบ้างที่น่าเล่นในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะฮะรุ่นแรกนะครับผมที่ผมจะแนะนำในวันนี้ก็คือ Samsung Galaxy Note เก้า นะครับผมที่ให้ชิปประมวลผลมาเป็น Exynos เก้าแปดหนึ่งศูนย์ Octa Core สองจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ นะฮะ จี พี ยู ให้มาเป็น Mali จี เจ็ดสิบสอง เอ็ม พี สิบแปด จอให้มาเป็นแบบ Super AMOLED นะครับผมขนาด หกจุดสี่ นิ้วนะฮะ คิว เอช ดี Plus นะครับผม Refresh Rate อยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์นะฮะส่วนตัวกล้องนะครับผมให้มาด้วยกันสองเลนส์นะครับผมก็จะมีเลนส์หลักนะครับผม สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับผม เอฟ หนึ่งจุดห้า นะฮะบวก โอ เอส กันสั่นแล้วก็มีเลนส์ telephoto สิบสอง ล้านพิกเซลนะฮะ เอฟ สองจุดสี่ แล้วก็มี โอ เอส กันสั่นเช่นกันนะครับผมตัวเลนส์ telephoto นะฮะสามารถซูมได้ สอง เอ็กซ์ Optical Zoom นะฮะแล้วก็ยังสามารถอัดวิดีโอได้สูงสุด โฟร์ เค หกสิบ frame rate ด้วยนะครับกล้องหน้าของเขานะครับผมให้มาที่ แปด ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับผมสามารถอัดวิดีโอได้สูงถึง สอง เค สามสิบ frame rate เลยนะฮะแล้วก็ยังสามารถใช้แจ็คหูฟัง สามจุดห้า ได้ด้วยนะครับผมเพราะว่ารุ่นนี้นะฮะยังไม่ตัดแจ็ค สามจุดห้า ออกแล้วก็ตัวนี้นะครับผมยังให้ลำโพงคู่มาด้วยนะครับพร้อมแบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์ชาร์จไวที่ สิบห้า วัตต์นะครับผมรองรับ เอส ดี card ได้สูงถึง ห้าร้อยสิบสอง จิกเลยนะครับจากสเปคที่กล่าวมานะฮะผมยังถือว่ามือถือตัวนี้นะฮะยังน่าสนใจในปี สองพันยี่สิบสาม นี้อยู่นะครับผมเพราะว่าราคามือสองของเขานะครับผมจะอยู่ที่ สองพัน จนถึง สี่พัน บาทนะฮะซึ่งเป็นราคาที่จับต้องได้ง่ายมากๆเลยนะฮะสำหรับใครนะฮะที่อยากใช้มือถือเรือธงของทาง Samsung นะครับแล้วก็งบประมาณอาจจะยังไม่ถึงตัวท็อปของเขาในปีล่าสุดนะฮะตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะฮะที่ยังให้คุณภาพของตัวมือถือนะฮะมาอย่างสมบูรณ์แบบตัวนี้นะครับผมก็ยังสามารถถ่ายรูปถ่ายวิดีโอออกมาได้อย่างดีอยู่ใครนะฮะที่จะเอามาดูหนังฟังเพลงนะครับผมเล่นเกมบ้างเล็กน้อยนะฮะก็ยังเหมาะอยู่นะครับผมตัวนี้นะฮะยังได้ปากกามาด้วยนะฮะสามารถที่จะเอามาวาดรูปเล่นได้หรือจะมาเซ็นเอกสารก็ได้ด้วยเพราะถือว่าตัวนี้ก็เป็นท็อปในสมัยก่อนของทาง Samsung นะฮะคุณภาพหรือวัสดุที่เขาให้มานะฮะยังถือว่าเป็นเกรดที่มันยังดีอยู่เมื่อเทียบกับเพื่อนในกลุ่มราคาประมาณนี้ในปัจจุบันนะครับผมส่วนเรื่องของการอัปเดตนะฮะตัวนี้หยุดอัปเดตไปสักพักหนึ่งแล้ว Android ของเขานะฮะจะหยุดที่ Android สิบ นะครับผมแต่ตัวเครื่องตัวนี้นะฮะผมคิดว่าก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่ประมาณ สองถึงสาม ปีเลยทีเดียวนะฮะต่อมาในรุ่นที่สองนะฮะก็จะเป็น Samsung Galaxy Note สิบ Plus นะครับผมตัวนี้นะฮะให้ชิปประมวลผลมาเป็น Exynos เก้าแปดสองห้า นะฮะ Octa Core สองจุดเจ็ดสาม กิกะเฮิรตซ์ นะฮะหน้าจอของรุ่นนี้นะครับผมจะอัปเกรดจากรุ่น Note เก้า เมื่อสักครู่นะครับมาพอสมควรนะฮะตัวนี้จะให้หน้าจอมาเป็นแบบ Dynamic AMOLED นะครับผมขนาด หกจุดสี่ นิ้วนะครับผมเป็นแบบหน้าจอ สอง เค นะครับผมแต่ refresh rate นะฮะยังอยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์เช่นเดิมนะฮะแต่รายละเอียดสีหรือความคมชัดหน้าจอนะครับผมตัวนี้นะครับผมจะดีกว่ารุ่น Samsung Galaxy Note เก้า อยู่พอสมควรนะฮะส่วนตัวกล้องของเขานะครับผมให้มาด้วยกันถึง สี่ เลนส์ด้วยกันนะฮะก็จะมีเลนส์หลัก สิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดห้า นะฮะแล้วก็มี โอ เอส กันสั่นด้วยนะครับผมส่วนเลนส์ telephoto นะครับผมให้มาที่ สิบสอง ล้าน เอฟ สองจุดหนึ่ง นะครับผมก็มี โอ เอส กันสั่นเช่นกันนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับให้เลนส์ ultra wide มาด้วยนะครับผมความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะฮะ เอฟ สองจุดสอง นะครับผมแล้วก็ยังมีเลนส์ depth นะครับที่ ศูนย์จุดสาม ล้านนะครับผมตัวนี้นะฮะจะสามารถถ่ายชัดตื้นชัดลึกได้ค่อนข้างที่ดีกว่า Note เก้า เมื่อสักครู่นะครับผมการอัดวิดีโอของเขานะครับผมก็อัดได้สูงถึง โฟร์ เค หกสิบ frame rate เช่นเดิมนะครับผมเพราะว่าการอัดวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะฮะก็เป็นมาตรฐานสูงสุดของ Samsung เมื่อสมัยนั้นแล้วกล้องหน้าของเขานะครับผมให้ความละเอียดไปที่ สิบ ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง นะฮะแล้วก็อัดวิดีโอได้สูงถึง โฟร์ เค หกสิบ frame rate เลยนะฮะส่วน Samsung Galaxy Note เก้า นั้นนะครับผมอัดได้แค่ ทู เค สามสิบ เฟรมเท่านั้นเอง ตัวนี้นะครับผมก็ยังให้เป็นลำโพงคู่เช่นเดิมนะครับผมเพราะว่าลำโพงคู่นะฮะก็เป็นมาตรฐานสูงสุดของทาง Samsung อยู่แล้วในปัจจุบันนะฮะส่วนรุ่น Samsung Galaxy Note สิบ Plus ตัวนี้นะครับผมก็ได้ตัดพอร์ต สามจุดห้า ออกไปแล้วนะครับผมสำหรับใครนะฮะที่จะซื้อมาแล้วก็จะใช้กับหูฟังที่เป็นแจ็ค สามจุดห้า อาจจะต้องซื้อสายแบบสายแปลงนะครับผมเพื่อมาเสียบ ยู เอส บี Type C นะฮะเพื่อใช้งานหูฟังนะครับผมแบตเตอรี่ของเขานะครับผมให้มาที่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับผมสามารถชาร์จไวที่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นะฮะการชาร์จไวนะครับผมอาจจะชาร์จเร็วกว่า Samsung Galaxy Note เก้า เมื่อสักครู่อยู่ ส่วนในเรื่องของการเพิ่ม เอส ดี card นะฮะตัวนี้สามารถเพิ่มได้ถึงหนึ่งเทราไบต์เลยนะครับสำหรับราคามือสองของเขานะฮะจะอยู่ที่ราคาประมาณ ห้าพัน จนถึง เจ็ดพัน บาทนะฮะในส่วนของ Samsung Galaxy Note สิบ Plus นะครับผมตัวนี้นะฮะการดีไซน์ของเขานะฮะค่อนข้างที่จะต่างกับ Samsung Galaxy Note เก้า นะครับผมเพราะว่าดีไซน์ของเขานะฮะได้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะฮะการดีไซน์ของ Samsung Galaxy Note สิบ ตัวนี้นะฮะยังถือว่าเป็นการดีไซน์ที่ยังอยู่ในรูปแบบทันสมัยอยู่นะครับผมส่วนในเรื่องของระบบปฏิบัติการนะฮะก็ยังให้เป็น Android สิบสองนะฮะในเวอร์ชันล่าสุดของเขานะฮะไม่สามารถไปมากกว่านี้ได้แล้ว ส่วนเรื่องในการใช้งานนะฮะสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการเล่น YouTube Facebook TikTok Instagram ต่างๆนะยังสามารถใช้งานได้แบบลื่นๆเลยนะครับผมแล้วตัวนี้นะฮะยังสามารถที่จะถ่ายรูปนะครับออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีอยู่ ถ้าเทียบกับเพื่อนใน rate ราคาประมาณนี้นะฮะถือว่าแบบเป็นคู่แข่งในเรื่องของการถ่ายรูปได้อย่างสบายๆเลยเช่นกันนะครับแถมเรายังได้จับมือถือที่เป็นของเรือธงนะฮะเพราะว่าวัสดุของเขานะทำออกมานะฮะค่อนข้างที่จะพรีเมียมแล้วก็ให้ฟีเจอร์ต่างๆมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Samsung DeX เอ่ยปากกาในตัวเอ่ยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชาร์จไร้สายหรือว่า reverse charge อะไรต่างๆนะฮะยังถือว่าให้เยอะกว่าเพื่อนในกลุ่มราคานี้อยู่นะครับผมรุ่นที่ สาม ที่จะแนะนำนะฮะก็คือ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra นะครับผมตัวนี้นะครับผมแต่ก่อนนะฮะรุ่นท็อปของเขานะฮะจะต้องเป็น Plus ใช่ไหมฮะแต่ในรุ่นนี้นะครับผมก็จะปรับตัว Plus นะฮะออกไปแล้วฮะก็จะเปลี่ยนเป็น Ultra แทนนะครับผมตัวนี้นะครับผมให้ชิปประมวลผลมาเป็น Exynos เก้าเก้าศูนย์นะฮะ Octa Core สองจุดเจ็ดสาม กิกะเฮิรตซ์นะฮะส่วน จี พี ยู นะครับผมให้มาเป็น Mali จี เจ็ดสิบเจ็ด นะฮะ เอ็ม พี สิบเอ็ด นะครับผมส่วนหน้าจอนะครับผมให้มาเป็น Dynamic AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับผมขนาดจะใหญ่กว่า Samsung Galaxy Note สิบ Plus เมื่อสักครู่นะฮะหน้าจอของเขานะฮะก็ยังเป็น สอง เค เช่นเดิมนะครับผมแต่ refresh rate ของเขานะฮะสามารถปรับได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์แล้วนะครับผมตัวนี้สามารถเล่นหน้าจอได้แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์แบบลื่นๆเลยนะฮะส่วนตัวกล้องนะครับผมให้มาด้วยกัน สาม เลนส์นะครับผมอาจจะน้อยกว่าเมื่อสักครู่นะครับผมแต่คุณภาพของกล้องเขานะอัดแน่นแน่นอนในรุ่นนี้นะครับเลนส์หลักของเขานะครับผมปรับมาเป็น หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับผม เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับผมแล้วก็มี โอ ไอ เอส กันสั่นอยู่ในตัวนะฮะส่วนเลนส์ต่อมานะครับผมเป็นเลนส์ Periscope Telephoto นะครับผมให้ความละเอียดมาที่ สิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สามจุดศูนย์ นะครับตัวนี้นะครับผมสามารถซูม optical ได้สูงถึง ห้า เอ็กซ์ เลยนะครับแล้วก็สามารถซูมแบบ digital zoom นะครับผมได้สูงถึง ห้าสิบ เท่าเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ซูมได้เยอะที่สุดในตอนนั้นของทาง Samsung แล้วนะฮะส่วนการอัดวิดีโอของเขานะครับผมปรับจาก สี่ เค นะครับผมมาเป็น แปด เค ยี่สิบสี่ เฟรมเรียบร้อยนะฮะในรุ่น Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra นะครับผมแต่สุดท้ายแล้วนะฮะส่วนน้อยนะฮะที่จะใช้ แปด เค ในการถ่ายนะครับผมเพราะว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นที่ปรับมาเป็น แปด เค นะฮะคุณสมบัติของเขาก็อาจจะยังไม่ได้ดีนักนะฮะในการถ่าย แปด เค นะครับผมส่วนกล้องหน้านะครับผมให้มาที่ สิบ ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง นะฮะอัดวิดีโอได้สูงถึง โฟร์ เค หกสิบ เฟรมเช่นเดิมกับ Samsung Galaxy Note สิบ Plus ส่วนตัวลำโพงนะครับผมให้มาเป็นตัวลำโพงคู่นะครับผมตัวนี้นะฮะก็ไม่มีแจ็ค สามจุดห้า เช่นเดิมนะฮะเพราะหลังจาก Samsung Note สิบ Plus นะครับผมเขาก็ตัดแจ็ค สามจุดห้า ออกไปเรียบร้อยนะฮะทุกรุ่นหลังจากนี้นะฮะจะไม่มีแจ็ค สามจุดห้า เข้ามาแล้วแบตเตอรี่ของเขานะผมให้มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับผมแล้วก็ชาร์จไวที่ ยี่สิบห้า วัตต์รองรับ micro เอส ดี card ได้สูงถึง สอง ร้อยห้าสิบหก จิกนะครับผมส่วนราคา เอส ยี่สิบ Ultra นะฮะก็อยู่ที่ราคาประมาณ แปดพันห้าร้อย จนถึงราคา หนึ่งหมื่นสองพัน นะฮะก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเครื่องด้วยนะครับว่าสภาพดีหรือสภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนรุ่นนี้นะครับผมจะมีอยู่ สอง แบบด้วยกันนะฮะก็จะเป็นแบบ สี่จี กับแบบ ห้าจี นะฮะแบบ สี่จี นั้นราคาก็จะถูกหน่อยนะฮะแบบ ห้าจี ราคาก็อาจจะแพงหน่อยนะครับผมว่าตัวนี้นะฮะเป็น ห้าจี รุ่นแรกๆนะฮะของทาง Samsung เองนะครับผมส่วนในเรื่องของการใช้งานนะฮะเรื่องของกล้องนะครับผมไม่ต้องพูดถึงนะฮะถ้าเป็นในกล้องนะฮะปัจจุบันนี้นะฮะสำหรับ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra นะฮะสามารถแข่งกับคู่แข่งในเรทราคาประมาณนี้ได้อย่างสบายๆเลยทีเดียวนะครับผมส่วนในเรื่องของการใช้งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะฮะสามารถเล่นได้อย่างสบายๆเลยเพราะว่าโดยรวมของเขานะฮะถือว่าคุ้มค่ามากแค่ได้ปากกามาแท่งเดียวเนี่ยก็คุ้มแล้วนะครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นการขีดเขียนเซ็นเอกสารนะหรือว่าหน้าจอที่เขาให้มานะฮะเป็นแบบ Dynamic AMOLED นะฮะให้สีสันที่สดใสนะฮะถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะฮะกล้องที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านเนี่ยสุดๆเลยนะฮะสำหรับราคานี้หาได้ยากมาก แต่ในเรื่องของการใช้งานนะฮะอาจจะสุดที่ Android สิบสาม นะครับผมไม่น่าจะได้ไปต่อ Android สิบสี่ แล้วนะฮะรุ่นที่ สี่ ที่จะแนะนำในวันนี้นะฮะก็จะเป็น Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับผมรุ่นนี้นะครับผมให้ชิปประมวลผลมาเป็น Exynos สองพันหนึ่ง นะฮะ Octa Core สองจุดเก้า กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู นะครับผมให้มาเป็น Mali จี เจ็ดสิบหก เอ็ม พี สิบสี่ นะฮะหน้าจอนะครับผมให้มาเป็นแบบ Dynamic AMOLED ขนาด หกจุดแปด นิ้วนะครับผมหน้าจอเป็นแบบ สองเค นะฮะให้ refresh rate นะครับผมมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เช่นเดิมนะฮะแล้วก็รองรับความสว่างสูงสุดของหน้าจอที่ หนึ่งพันห้าร้อย nit ถือว่าเป็นหน้าจอที่ค่อนข้างที่จะดีขึ้นมาหน่อยนะครับผมแต่ก็ยังเทียบเคียงสูสีกับ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra อยู่นะครับต่อมาในส่วนของกล้องนะฮะตัวนี้ให้มาถึง สี่ เลนส์ด้วยกันนะครับผมโดยมีเลนส์หลักที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด แล้วก็มี โอ ไอ เอส กันสั่นอยู่ในตัวด้วยนะครับเลนส์ต่อไปเป็นเลนส์ Periscope Telephoto นะครับผมให้ความละเอียดมาที่ สิบ ล้านพิกเซล เอฟ สี่จุดเก้า นะครับผมมี โอ ไอ เอส กันสั่นอยู่ในตัวนะฮะแล้วก็ยังสามารถซูม optical ได้ถึง สิบ เอ็กซ์ ซูมดิจิตอลนะครับผมได้ถึง ร้อย เท่าเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็เลนส์ต่อไปนะฮะเป็นเลนส์ telephoto นะฮะให้ความละเอียดมาที่ สิบ ล้านพิกเซลนะครับผม เอฟ สองจุดสี่ นะฮะตัวนี้สามารถซูม optical ได้ สาม เอ็กซ์ เขาก็จะแยกเลนส์ซูมที่เป็น สิบ เอ็กซ์ กับ สาม เอ็กซ์ ออกจากกันนะฮะเพื่อให้ความละเอียดของภาพได้ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็เลนส์ต่อมานะฮะเป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับผมให้ความละเอียดมาที่ สิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง ในส่วนของการอัดวิดีโอนะฮะตัวนี้ก็อัดวิดีโอได้ที่ แปด เค ยี่สิบสี่ เฟรมเช่นเดิมก็ยังเป็นมาตรฐานสูงสุดของทาง Samsung อยู่ในณขณะนั้นนะครับผมส่วนกล้องหน้าของเขานะครับผมให้มาที่ สี่สิบ ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง สามารถอัดวิดีโอได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ frame rate แล้วก็ตัวเครื่องนะครับผมให้มาเป็นตัวลำโพงคู่เช่นเดิมแบตเตอรี่ของเขานะครับผมให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะฮะชาร์จไวที่ ยี่สิบห้า วัตต์ตัวนี้นะครับผมไม่รองรับ micro SD card แล้วนะครับในส่วนของ Samsung Galaxy S นะฮะโดยแต่ก่อนนะฮะยังไม่สามารถใช้ปากกาได้ใช่ไหมครับแต่ในรุ่นของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นะฮะสามารถใช้ปากกาได้แล้วนะครับแต่ไม่มีปากกาในตัวมานะครับผมต้องซื้อปากกาแยกเพราะว่าในปีนั้นนะครับผมเขาได้ตัด Samsung Galaxy Note ออกไปนะฮะแล้วก็จะเหลือแต่ Galaxy S ตัวเดียวนะครับผมเขาเลยเพิ่มปากกาที่เป็นแบบปากกาแยกออกมา เพื่อให้ใช้งานกับ Samsung Galaxy S ได้ส่วนราคามือสองของเขานะครับผมก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่น บาทจนถึง หนึ่งหมื่น หมื่นสามพัน บาท ถ้าแนะนำนะฮะก็ลองหาเครื่องที่แถมปากกามาด้วยนะฮะก็จะได้ไม่ต้องซื้อปากกาแยกนะฮะสำหรับใครที่เป็นสายใช้ปากกานะครับผมโดยรวมของตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นะผมมองว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะ perfect ของทาง Samsung แล้วนะฮะสำหรับมือสองนะฮะสามารถใช้งานได้ดีนะครับผมแต่ข้อเสียของเขานะฮะรุ่นนี้นะฮะที่เจอเจอมาก็อาจจะเป็นในเรื่องของความร้อนนะครับแต่สำหรับตัวผมจากประสบการณ์ที่เคยใช้ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra มานะฮะมันก็ไม่ได้แบบเป็นอุปสรรคในเรื่องของการใช้งานมากนักนะฮะผมยังเอามาสามารถใช้งานถ่ายวิดีโอถ่ายรูปถ่ายอะไรเงี้ยได้อย่างดีอยู่ ถ้าเทียบกับมือถือ rate ราคาในปัจจุบันนะฮะถือว่ากินขาดใน rate ราคานี้เลยถ้าเอามาเทียบกันนะฮะในเรื่องของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับผมส่วนในเรื่องของการใช้งานนะฮะผมว่า ROM ของเขานะฮะทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะฮะสามารถใช้ปากกานะฮะฟีเจอร์ค่อนข้างครบครันนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะ Samsung DeX ของเขาใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของการใช้งาน Smart View นะฮะสามารถใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีใน Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงเล่นเกมหรือว่าการใช้งานในไลฟ์สไตล์ต่างๆถือว่าเหมาะสมมาก รุ่นที่ ห้า ที่จะแนะนำนะฮะก็จะเป็น Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra นะครับผมรุ่นนี้นะฮะก็จะใช้ชิปประมวลผลเป็น Snapdragon แปด Gen หนึ่ง นะครับผม Octa Core สามจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ รุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นแรกของทาง Samsung นะฮะที่หันมาใช้ Snapdragon ในรุ่นเรือธงนะฮะก็อาจจะถูกใจหลายๆคนนะฮะที่เรียกร้อง Snapdragon มานะครับผมส่วน จี พี ยู นะครับผมให้มาเป็น Adreno เจ็ดสามศูนย์นะฮะส่วนขนาดหน้าจอให้มาที่ หกจุดแปด นิ้วนะฮะเป็นแบบ Dynamic AMOLED ความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ สอง เค นะครับผม Refresh rate ของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะฮะความสว่างของหน้าจอสูงสุดของเขาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ nit ในส่วนของกล้องนะครับผมให้เลนส์กล้องมาถึง สี่ เลนส์เช่นเดิมนะครับผมเลนส์หลักของเขานะฮะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับผม เอฟ หนึ่งจุดแปด แล้วก็มี โอ ไอ เอส กันสั่นนะฮะรู้สึกว่าเลนส์หลักก็คุณภาพจะเท่าๆกับตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เลนส์ต่อมาเป็นเลนส์ Periscope Telephoto นะฮะความละเอียดอยู่ที่ สิบ ล้านพิกเซล เอฟ สี่จุดเก้า นะฮะสามารถถ่าย Optical Zoom ได้ถึง สิบ เอ็กซ์ แล้วก็ซูมดิจิตอลได้ถึง หนึ่งร้อย เท่าเลยนะครับผมเลนส์ต่อมาเป็นเลนส์ Telephoto นะครับผมความละเอียดอยู่ที่ สิบ ล้านพิกเซลนะครับผม เอฟ สองจุดสี่ นะฮะเลนส์ตัวนี้นะฮะก็สามารถถ่ายซูมได้ที่ สาม เอ็กซ์ Optical นะครับผมแล้วก็เลนส์ต่อมานะฮะเป็นเลนส์ Ultra Wide นะฮะสามารถถ่ายได้ที่ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง นะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมสามารถอัดวิดีโอได้สูงถึง แปด เค ยี่สิบสี่ เฟรมเช่นเดิมนะครับผมในส่วนของกล้องหน้านะครับผมให้มาที่ สี่สิบ ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง นะครับผมแล้วก็อัดวิดีโอได้สูงถึง โฟร์ เค หกสิบ เฟรมเช่นเดิมนะฮะรู้สึกว่าความละเอียดของกล้องนะฮะหรือว่าการอัดวิดีโอสูงสุดของเขานะฮะก็ยังเท่าๆกับ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra อยู่นะฮะก็เปรียบเสมือนกับเขาแบบยกตัวเก่ามาตัวใหม่อะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ปรับในเรื่องของ เอ ไอ ในเรื่องของการประมวลผลมากขึ้นนะครับผมแบตเตอรี่ของเขานะครับผมรองรับที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะฮะก็จะสูงกว่าตัวเดิมๆที่ผ่านมานะฮะรองรับชาร์จไวที่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับผมแล้วก็ไม่รองรับ micro SD card แล้วนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็ยังคงเป็นลำโพงคู่เช่นเดิมนะครับผมราคามือสองในปัจจุบันนี้นะฮะก็อยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะฮะจนถึง สองหมื่นสองพัน บาท ปัจจุบัน เอส ยี่สิบสอง Ultra นะฮะก็ยังคงมีมือหนึ่งอยู่นะฮะราคามือหนึ่งในปัจจุบันนะฮะเท่าที่ผมเช็คดูจากหน้าเว็บของ Samsung นะครับผมก็อยู่ที่ราคาประมาณ สามหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทนะฮะสำหรับรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกแล้วก็รุ่น สองร้อยห้าสิบหก จิกนะฮะจะอยู่ที่ราคา สามห หมื่นหกพันสี่ร้อย บาท แต่ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกซื้อราคามือหนึ่งนะฮะก็ลองหาดูมือสองที่มีประกันอยู่ก็ยังพอมีขายอยู่บ้างนะครับผมเพราะว่ามือถือ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra นะฮะผมก็ยังใช้งานในปัจจุบันนี้อยู่นะฮะถือว่าเทียบเคียงนะฮะได้เลยกับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra นะครับอาจจะมีแพ้บ้างในบางส่วนในเรื่องของกล้องนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นรุ่นใหม่เขาก็อาจอัปเกรดในเรื่องของเฟิร์มแวร์ในเรื่องของการใช้งานนะฮะมาให้มันดีกว่า เอส ยี่สิบสอง Ultra อยู่แล้วแต่คุณภาพก็ไม่ได้หนีกันมากรุ่นนี้ฮะยังสามารถเล่นเกมดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ยเล่นแบบได้สุดๆเลยนะครับผมนะฮะใช้งาน multitask multi Windows ได้อย่างสบายๆเลยนะครับผมเป็นรุ่นหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำเลยนะฮะถ้าใครงบถึงนะครับผมส่วนรุ่นสุดท้ายนะครับผมที่จะแนะนำในวันนี้นะครับผมก็จะเป็น Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra นะครับผมทำไมผมถึงแนะนำตัวนี้เป็นมือสองนะฮะเพราะว่าปัจจุบันนะฮะเขาเริ่มขายมือสองกันแล้วนะครับผมเพราะว่าราคามือสองค่อนข้างที่จะเร้าใจนะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายมือสองอยู่แล้วนะครับไม่ควรพลาดตัวนี้เลยนะฮะในส่วนของชิปประมวลผลของเขานะครับผมให้มาเป็น Snapdragon แปด Gen สอง Octa Core สามจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู นะครับผมให้มาเป็น Adreno เจ็ดสี่ศูนย์นะฮะหน้าจอให้มาเป็นแบบ Dynamic AMOLED หกจุดแปด นิ้วนะฮะหน้าจอเป็นแบบ สอง เค นะฮะรองรับ refresh rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับผมแล้วก็ความสว่างของหน้าจอสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ nit สเปคของหน้าจอนะมันก็เทียบเคียงกับสเปคของหน้าจอของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra เลยนะฮะในส่วนของกล้องนะฮะก็ให้มาสี่เลนส์เช่นกันนะครับผมในส่วนของเลนส์หลักนะฮะก็ให้มาที่ สองร้อย ล้านพิกเซลนะครับผม เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับผมแล้วก็มี โอ ไอ เอส กันสั่นนะฮะแล้วก็เลนส์ Periscope Telephoto นะครับผมให้ความละเอียดมาที่ สิบ ล้านพิกเซล เอฟ สี่จุดเก้า นะฮะ Optical Zoom ได้ที่ สิบ เอ็กซ์ นะครับผมแล้วก็ Digital Zoom ได้ถึง ร้อย เท่าเช่นเดิมนะครับผมส่วนเลนส์ Telephoto นะครับผมให้ความละเอียดมาที่ สิบ ล้านพิกเซลนะฮะ เอฟ สองจุดสี่ นะฮะตัวนี้ก็สามารถซูม Optical ได้ถึง สาม เอ็กซ์ นะฮะแล้วก็เลนส์ Ultra Wide ของเขานะฮะให้ความละเอียดมาที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับผม เอฟ สองจุดสอง นะฮะตัวนี้นะครับผมอัดวิดีโอได้สูงถึง แปด เค สามสิบ เฟรมแล้วนะครับผมจากเดิมปรับได้แค่ ยี่สิบสี่ เฟรมนะฮะตัวนี้จะปรับได้ สามสิบ เฟรมนะฮะสูงสุดในส่วนของกล้องหน้านะฮะ drop ลงนะครับผมจาก สี่สิบ ล้านนะฮะลดลงมา สิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง นะครับผมแล้วก็อัดวิดีโอได้สูงถึง โฟร์ เค หกสิบ เฟรมนะฮะในส่วนของกล้องหน้าที่เขา drop ลงมานะฮะก็ไม่ได้เห็นความต่างเพราะว่าเราถ่ายปกตินะฮะเราก็ไม่ได้ใช้ความละเอียดที่ สี่สิบ ล้านอยู่แล้วนะฮะถ้าเราไม่ได้ไปกดปรับของเขานะครับผมในส่วนของตัวนี้นะฮะก็ให้มาเป็นลำโพงคู่เช่นเดิมนะฮะแบตเตอรี่รองรับที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับผมชาร์จไวอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับผมไม่รองรับ micro SD card แล้วนะฮะราคามือสองของเขาในปัจจุบันนี้นะผมจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะฮะจนถึง สามหมื่นสามพัน บาทบางเครื่องในปัจจุบันนี้นะฮะบางคนอาจจะมีทำตกทำหล่นแล้วนะฮะราคาก็อาจจะ drop ลงกว่านี้หน่อยก็อยู่ที่สภาพที่จะหาได้ตัวนี้นะฮะเป็นรุ่นท็อปสุดในปัจจุบันของ Samsung นะฮะสามารถเล่นเกมดูหนังฟังเพลงได้แบบสบายๆเลยนะฮะตัวนี้ระบบระบายความร้อนของเขาค่อนข้างที่จะดีกว่า เอส ยี่สิบสอง Ultra นะครับผมขอบหน้าจอของเขานะฮะจะโค้งมนน้อยกว่า เอส ยี่สิบสอง Ultra นะฮะจับถนัดมือมากขึ้นนะครับผมเพราะว่าผมก็ใช้งาน เอส ยี่สิบสาม Ultra อยู่ก็เห็นความแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะฮะในเรื่องของการจับถือนะฮะแต่ในเรื่องของการดีไซน์มองเผินๆคล้ายกันมากทั้งหมด หก รุ่นที่ผมได้กล่าวมานะฮะก็เป็น Samsung ตัวท็อปมือสองนะครับผมที่ผมอยากจะแนะนำนะงบประมาณเพื่อนๆถึงตัวไหนนะฮะก็จัดตัวนั้นได้เลยนะมันสามารถใช้งานได้ดีอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับผมเพียงแต่ว่าสำหรับ Samsung Note เก้า Note สิบ Plus Note ยี่สิบ Ultra นะครับผมตัวนี้อาจจะไม่ได้ไปต่อใน Android สิบสี่ แต่ก็ยังสามารถใช้ Android เวอร์ชันล่าสุดของเขานะฮะที่อัปเดตล่าสุดนะฮะใช้งานได้ต่ออีกประมาณ สองถึงสาม ปีได้อยู่ แต่ก็อย่างที่บอกนะฮะมือสองนะฮะก็คือมือสองนะครับผมเราก็ต้องเลือกเครื่องให้ดีนะฮะถ้าเราได้เครื่องมือสองนะฮะจากคนก่อนหน้ามาไม่ดี มาถึงมือเรานะฮะอาจจะอยู่ได้ไม่นาน แต่ถ้าเป็นผมแนะนำนะ มือสองก็ยังเหมาะอยู่ สามารถสู้กับคู่แข่งในระยะราคาประมาณเดียวกันได้อย่างสบายๆนะครับผมเพราะอย่างน้อยนะฮะตัว Samsung นะฮะถ้าเป็นตัวท็อปสิ่งแรกที่ได้มานะฮะก็คือในเรื่องของ Samsung DeX นะฮะสามารถเอามาต่อจอนะฮะสามารถเป็นคอมพิวเตอร์ได้อีกเครื่องหนึ่งเลย แล้วก็ Smart View นะฮะที่สามารถต่อกับ Smart ที วี นะฮะได้อย่างเสถียรนะครับเวลาเรา cast หน้าจอขึ้นทีวีเงี้ยไม่ว่าจะเป็น Wireless Charge นะฮะหรือว่าจะเป็น Reverse Charge นะฮะสามารถทำได้นะฮะเพราะว่าน้อยแบรนด์นะฮะที่ราคาประมาณเดียวกันเนี่ยจะให้ได้สำหรับใครนะฮะที่มีข้อสงสัยตรงไหนอยากสอบถามเพิ่มเติมนะสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับผมได้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ